สรุปเรื่องปืน KSVK สิบสองจุดเจ็ด ใน หนึ่ง นาที KSVK สิบสองจุดเจ็ด เป็นปืนไรเฟิลซุ่มยิงที่ถูกพัฒนาในช่วงปลายยุค หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ โดยโรงงานดิเทเรลของรัสเซียโดยเน้นการใช้งานเพื่อเจาะเกราะและทำลายเป้าหมายในระยะไกลปืนนี้มีโครงสร้างแบบ bullpup ซึ่งช่วยให้ปืนมีความยาวรวมที่สั้นกว่าแต่ยังคงประสิทธิภาพของลำกล้องยาวทำให้เหมาะกับการใช้งานในพื้นที่จำกัดน้ำหนักของปืนอยู่ที่ประมาณ สิบสอง กิโลกรัมซึ่งทำให้สามารถพกพาได้ในสนามรบแม้ว่าจะมีน้ำหนักค่อนข้างมากกระสุนขนาด สิบสองจุดเจ็ดหนึ่งศูนย์แปด มิลลิเมตรที่ใช้เป็นกระสุนขนาดเดียวกับที่ใช้ในปืนกลหนักซึ่งมีพลังในการเจาะเกราะที่สูงนอกจากจะใช้ในการทำลายยานพาหนะหุ้มเกราะเบาแล้วยังสามารถใช้ยิงทำลายอุปกรณ์เช่นเสาวิทยุเครื่องบินที่จอดอยู่บนพื้นหรือระบบเรดาร์ที่ไม่เคลื่อนที่ KSVK สิบสองจุดเจ็ด มีความแม่นยำสูงเนื่องจากใช้กล้องซุ่มยิงที่ออกแบบมาเพื่อรองรับการยิงระยะไกลนอกจากนี้ยังสามารถติดตั้งอุปกรณ์เสริมเช่นที่เก็บเสียงเพื่อลดเสียงและแสงขณะยิงปืนนี้ถูกใช้งานโดยกองกำลังทหารรัสเซียในหลายสถานการณ์และมีชื่อเสียงด้านการทำลายล้างที่สูง